อู้เห็ด เหลืองเห็ดมันปู โอ้สวยไหมอ่ะ เช็คเช็คสวยอยู่นะ โอเคเลยนี่ เอา fel period Det är rätt period.
De ser okej ut faktiskt.
ใช่ไหมสวยเนาะ สวยอยู่ทุกคนอ่ะ ตะกร้าใหม่แล้วจ้าไปต่อ ดูทุกคน ให้ดูผลงาน ดู ผลงานดีเด่นของ หมูป่า ดู พลิกหน้าดินเต็มเลยทุกคน เห็ดผึ้งวงผึ้งหวานเห็ด ทรัดคันตะเรนล่ะ <laughs> เห็ดดำอ่ะ โดนพลิกเต็มเลยทุกคน ดูค่ะ นู่นเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนู่นค่ะ ฝรั่งแยกตัวไปไหนแล้วไปเดินเล่นแล้ว <laughs> เดินเล่นหรือเดินเก็บเห็ดก็ไม่รู้ เดินแยกแถวนี้ จะเดินอยู่ข้างๆทางเด้อทุกคนนี่ สวยนะป่าเนี้ย ว้าวดีนะเขายังไม่ติดลบนะทุกคน ฝนตก เป็นอาทิตย์อาทิตย์อะ แล้วมันทำให้เห็ดที่ดอกเล็กๆที่ ยังไม่โตรุ่นก่อนอะ เขาก็เริ่มโตอะทุกคนสวยมากเลยอะ แล้วป่าโอ้โหชุ่มชื้นมาก ป่าชุ่มชื้นมากๆเลยค่ะ ไปใส่แล้วเนาะเพิ่น ดอกใหญ่แบบเนี้ยตะกร้าเต็มเร็ว เห็ดเหลือง เห็ดเหลืองมีค่ะแต่ว่ามัน ช้ำ ช้ำหมดเลย โอ้ทุกคนดู เก็บนอกเฟรม สวยมาก โอ้โห ได้ไหมเนี่ย โอ้โห นี่ดอกแบบนี้สวย สวยงาม ตรงนี้มันไม่ค่อยมีเลยอะ โอ้นั่นไง นั่นไงทุกคนไป นี่นี่ มีแต่ว่ามีไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่ ดอกสวยงามจ้ะ ป่านี้คนเข้ามาเก็บเยอะอยู่นะ ตามที่เจ้สังเกตดูอะ เจ้เรามาเก็บหลังเขาตลอดเลย ตรงเนี้ย มาไม่ทันเขา โอ้ย สวยฝรั่งยังบอกว่า เห็ดมันสวยมากนะเนี่ย <laughs> เห็ดมันยังสวยงามมาก นี่ แต่ว่าป่านี้มัน ไม่ใหญ่มากนะคะทุกคน ก็คอยดูว่าเราจะได้เห็ดกันเยอะไหม นี่ค่ะดู ถนน นี่ เจ๊เก็บตรงนี้ทุกปีแต่ว่า เข้าไม่ค่อยทันชาวบ้านเขาเลยค่ะ ค่ะ ค่ะสวยๆ โอ้ สวยงาม โอ้ สวย Vad är det som låter förut? เสียงอะไรทุกคนเมื่อกี้
Vatten här längre bort.
นู่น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  สวยนะนั่นน่ะ น้ำทุกคน น้ำไม่ใช่อะไรหรอก โอ้โห ดู งามมาก นี่ แบบนี้สวย จะไปหาเก็บ มอสทุกคน ได้ไหมอะทุกคน <laughs> คัดดูก่อน มันก็ไม่แน่ อาจจะไม่ได้เนาะ อึบ ใช้แรงลุก โห อันนั้นไม่สวยเลยจ้ะ ทางนี้ทุกคน ทางนี้ ตามมา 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 งามบ่ โอ้ย แถวนี้มันไม่ค่อยสวยแล้วทุกคน ไม่เหมือนป่างวดที่แล้วนะ ไปสำรวจก่อน ไปต่อจ้ะ ได้ขาดอกก็หลุดทุกคน สวย อันนี้ไม่สวยแล้ว ดอกเดียวอะ โอ้โห ขาสั้นนะเนี่ย โอ้ย โอ้ ทุกคน เจ๊ดูข่าว ว่าพายุจะเข้าใช่ไหม หรือว่าเข้าแล้ว พายุเข้าเอเชียใช่ไหมทุกคน ดูแลตัวเองด้วยเนาะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลย โอ้ยเนาะ แต่ละปีเนาะ แต่ละฤดูอะ เราเจออะไรกันก็ไม่รู้เนาะ โอ้ นกร้องดังมากทุกคน สัญญาณเขาเตือนเราแล้วว่ามันดึกแล้วเด้อ กลับบ้านเด้อ <laughs> ดึกดื่นป่านนี้ยังไม่กลับบ้านกันอยู่ โอ้โห โอ้ กี่ดอกเนี่ยทุกคน เดินในป่าก็เพลินไปทุกคน เปลี่ยนกะทุกคน เปลี่ยนกะ <laughs> อันนี้ไม่ได้ค่ะ เปียกปอนหมดเลย ทุกคน ถึงมันไม่เต็มก็ได้เกือบครึ่งตะกร้าแล้วเนอะ อุ้ย สวยจริงๆ โอ้โห งวดที่แล้วเจ๊มาตรงนี้แหละ แล้วมันเล็ก เห็ดมันเล็กเราก็เก็บไม่ได้นะ อันนี้ไม่สวย เละ เละเลยจ้า ตรงไหนอีกทุกคน ไปจ้า โอ้ เห็ดช่วงเย็นนี่มันสวยจริงๆนะทุกคน เก็บเห็ดช่วงเย็นเนี่ย สวยงาม โอ้โห ดู ฮัด ใหญ่เหลือเกิน โอ้โห โอ้ สวยเกิน โอ้ สวยมาก ไหนอะ งาม ฝรั่งบอกเดี๋ยวก็ได้ใช้ไฟฉายส่องเห็ดหรอกเขาบอก เดี๋ยวนี้มันมืดไวอะทุกคน มันมืดไว โอ้ น้ำมูกไหลทุกคน มันไม่ได้เย็นนะ แต่น่าจะแพ้พวกต้นสน ไปค่ะทุกคน ดึกแล้วกลับบ้านกันดีกว่า เดี๋ยวค่อยมาเจอกันอีกคลิปต่อไปนะทุกคน โอ้ ดูอะป่าเห็ดยาม 3 โมง 3 โมงครึ่งนะจ๊ะ